ครึ่งโลสองร้อยเออ
อืม นี่จ้ะ
หมูลงเลย
วันนี้พี่สาวยายพินไปดักกุ้งมา ห้าไอ้นี่หกอัน
อันละประมาณ เออสองขีด
ห้าสิบแปดบาทอันเนี้ยอันหนึ่งเนี่ยสั่งมาจากทางเน็ตนะ แล้วอันนี้เหยื่อ อาหารปลาดุกลำกล้วยน้ำว้าปลาร้านิดหน่อย ห่อวันหนึ่งใช้ได้ตั้งหลายวัน โหดูตัวกุ้งเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะไปดักด้วย วิธีการก็ไม่ได้ยากเลยนะพ่อจ๋าแม่จ๋าเอาอันนี้ผูกเชือกแล้วก็โยนลงมาในแม่น้ำในคลองเอาเอาขวดลอยใช่ไหม
ขวดลอย
เอาเชือกผูกแล้วผูกกับขวดน้ำขวดลิตรครึ่งอ่ะไม่ต้องใส่น้ำนะ แล้วก็โยนลงไปในน้ำเลยในในแหล่งนะ
<laughs> เช้าก็ตะขอสอยขึ้นมา
เช้าเอาตะขอสอยเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะไปละด้วย สวยมากเลย ผ้ากุ้งเต้น
วันนี้มีออเดอร์แล้วสบายแล้ว
ขายง่ายนะขีดละสิบห้าบาทเนี่ย สองขีดก็เยอะสองขีดก็ได้จานหนึ่งเนี่ย
อุ้ยสองจานนะบิน
สองจานที่ที่เขาไปทำที่เขาไปทำกุ้งเขย่าอ่ะกุ้งถ้วยอ่ะกุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรนะ
จานหนึ่งไม่หมดหรอก
ที่ที่ไอเนี่ยที่ใส่ถ้วยขายแล้วเขย่าเขย่าว่าขีดหนึ่งมีหน่อยเดียวเองก็ถ้วยมีหน่อยเดียวเนี่ยถ้าขนาดนี้ก็ประมาณขีดหนึ่งเนี่ยเนาะ
อืมนี่
ขีดหนึ่งจะได้ประมาณเนี้ย
เยอะกว่านั้น
อุ้งหนึ่งเนี่ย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 ประมาณเนี้ย
นี่ เยอะนี่ ถ้วยขีดขีดหนึ่งจานกว่าว่ะ
ขีดหนึ่ง ถ้าประมาณนี้ก็ประมาณสิบห้าบาท หน้าดักเนาะตัวสวยดีจังเลยสดใสกิ๊กเลย
อืม เดี๋ยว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 เป็นทุกตัวรับประกัน
รับประกันเป็นทุกตัว เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพินจะออกไปดักด้วย ตื่นทันเพิ่งตื่นวันนี้ตื่นแปดโมงอะ
อืม
ตกใจเพลงชาติไทยอะ
หอยที่มันหลาย
หอย น่าไปดักนะว่าไป พรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ไปด้วย อยู่บ้านนอกมันหากินง่ายเนาะบ้านเราอะ
อืม
อืม
อืมอยู่กรุงเทพมึงไปหาตรงไหนแล้วเนี่ย
เออกุ้งในกรุงเทพไม่มีแล้วดู <laughs>
<laughs>
มีรายได้ทุกวันนี้กระชายกระชายมะขามเปียกโอ้โห เงินทั้งนั้นแล้วจะพาไปดูเขาปลูกบอนไว้ในอ่างปลาเนี่ย
มันไม่สวยตอนนี้
น้ำไม่ไหล
ตอนนี้มันไม่สวยบอลนะ
บอนอะ
เอออย่าไปโชว์
อย่าไปโชว์ไป
แต่วันนั้นกูล่อแม่งก็มิดดำ <laughs> เดี๋ยวถ้าว่ากันใหม่
ถ้ามีสิบอันเนี่ยสบายเลยเนาะก็ไม่ไม่ซื้อใหม่สักสิบอัน
ก็สั่งแล้วสั่งไว้ก่อนนู้นจะมาถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้กูก็อยากให้มาถึงตอนแรก
อ๋อ แต่ว่ามันมันก็ติดหน้าเนี้ยเพราะหน้าเพราะหมดหนาวแล้วก็ไม่ค่อยติดใช่ไหม ไม่แน่ไม่รู้
ก็ไม่แน่ ตอนแรกกูก็ว่าเออมันจะติดจริงติดไม่จริงกูก็ละล้าละลังใช่ไหม
เห็นได้เขาโฆษณาใน YouTube ในในเฟซนึกว่าเขาโกหกว่าติดดี อันนี้ดินปลูกกระชายนะเนี่ย ที่ปลูกกระชายที่เคยมาถ่ายนะ
เมื่อวานออเดอร์กระชายสองโลวันนี้อีกสองโลครึ่ง
ขยันนะไม่มีจนหรอก ขอให้ทำอย่างเดียวอะ ผักหวานมีไหม ไม่แตก
มันแตก
เพิ่งจะแตกไม่ทัน แตกไม่ทันคนกิน
เอออย่างนี้ก็สบายใจฉันได้แล้ว
โอ้โหแล้วหอยไอ้นี่มันมาอะไร อ๋อมันอยู่ในโอ่งเปิดเติมน้ำไปในโอ่ง
เติมเมื่อวาน หอยมาไง
เออ หอยไอ้เนี้ยตัวร้ายเลยเนี่ย เอาแล้วมะขามเทศมันมาไง
ปลูกไว้
อ๋อ
เอาเม็ดโยนไว้
โอ้ผักหวานแตกจิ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 
แต่จริงๆไม่มีก็ได้
โอ้ฝักกระเต็ดคุ้มครองยิ่งกว่าอะไรอีกไป ไปดีกว่ามะม่วงเขียวใหญ่ พามาดูดักกุ้งเฉยๆแปลกแต่จริงเนี่ย
แบบนี้เหรอ
เออแปลกจริงหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดักมั่งดีกว่า
กูอยากให้มันส่งมาทุกวันนี้เลยกูสั่งมันก่อนนั้น
อือหือนี่เจอแล้วนี่ขุมทรัพย์สาก
มันบอกสอง
เอาไปให้หลานเล่น
มันบอกสองถึงสี่วันแต่พรุ่งนี้ก็สองวัน
มีโคกแล้วไม่มีสากไป
วันนี้สองวันถ้ามันมากูนะคืนนี้กูจะดักให้ถนัด
ถ้ามาวันนี้นะ
อืม
แบ่งสองอัน
เออ
จะไปดัก
อืม เออส่วนตัวของมึงไปเลยสองอัน
เออ
เย็นมึงก็ไปมึงมึงจะไปทางไหนก็ไป
เย็นเออเย็นก็ขี่จักรยานไปแล้วไปดักแล้วก็เช้าแล้วขี่จักรยานไปละออกกำลังกายด้วย
เออ เออ ก็ใช่ไงมึงได้เราพูดถึงว่าอันละขีดเนี่ยสองอันมึงก็สองขีดเออ
ก็สองขีดนะเออสองขีดก็สามสิบบาท
แล้วมึงก็ได้ออกกำลังกาย
เออเห็นดี
อ่ะ เฮ้ยไม่เดี๋ยวก็จะกลายเป็นการทำงานอีกไม่ใช่ออกกำลังกายอีก
<laughs>
เฮ้ยต้องคิดดีๆนะพิน
ไม่เอาดีกว่า ไปกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก็กลาย
เฮ้ยโลกว่าจะมั้งแตง
อืมกูว่าโลกว่าว่ะ
โลกว่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เมื่อวานโลสอง
ห้าอันห้าอันโลหนึ่งก็โลโลหนึ่งก็ร้อยห้าสิบห้าอันต้นทุนตีซะ
อืม
อันละห้าสิบแปดบาทแปดห้าสี่สิบ ก็แค่เท่าไหร่วะ ห้าห้ายี่สิบห้าก็แค่ไม่ถึงสามร้อยบาทวะ
อืม
ดักสองวันก็ได้ทุนคืนแล้ว
ก็ใช่สองวันนะเกินทุน
สองวันเกินทุน
ถ้าติดอย่างนี้นะ
<laughs> ไปไปดีกว่ากลับบ้าน
ของอยู่ในน้ำจะไป คาดหวังอะไรมากมาย
สำหรับเพื่อนๆนะถ้าอยู่ติดแหล่งน้ำเนี่ยดีจริงของเขาดีจริง ไว้เพิ่งแปดโมงแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ๋อเสียงหัวไอ้นั่นหาว่าแปดโมง เขาจะตื่นจากที่นอน สำหรับเพื่อนๆนี่คิดจะออกมาเป็นนายตัวเองอะนะถ้าคิดจะตื่นสายอะก่อนที่เขาจะตื่นสายเนี่ยเขาตื่นดึกกันมา <laughs> มันจะมีเป็นบางช่วงเวลาแต่เดี๋ยวไปแกงส้มหน่อยดีกว่า
ก็ไป
เขามีปลาอยู่แล้ว
มันไม่มีออเดอร์ถั่วกันพี่
ไม่เอาถั่วแกงส้มแม่อร่อย เขาเรียกพูดเพราะประหลอดแดกหลอกมาเอานู่นเอานี่
คุณเพาะประหลอดแดก
พูดเพราะประหลอดแดกตลกบริโภคอะอันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี
อิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบเนี่ยไหม
เรียกอย่างนี้
พูดไปพูดมาเดี๋ยวขอมะละกอสักหน่อย <laughs> ขอกระชายก่อนขอกระชายหน่อยเอาไปแกงส้ม
ไปพูดมาขอมาก่อน
ขอมะกออีกสักลูกเถอะเอาไปแกงส้มได้
นี่ กูต้องนั่งแกงจริงๆ
มีแล้วมะกอที่บ้านแต่ต้นหลังบ้านแกงเนื้อมันแข็ง
เนี่ยเป็นถ้ามึง มึงคิดจะกินมันเชื่อมนะ
อ่า
แล้วมึงเชื่อมมะละกอนะ
มะกออร่อยกว่า
คนละเรื่องเลยอ่ะ
ได้ ได้กระชายแล้วเอามะละกอลูกหนึ่งมะกอต้นหลังบ้านน่ะแข็งกระด้างแกงไม่ได้แกงแล้วเนื้อแข็งจริงเคี่ยวก็เปื่อย มะละกออีกลูก <laughs>
ของของคนอื่นดีหมด
ของคนอื่นเนี่ยมะละกอเจ้าของแกงแล้วแข็งได้มะละกออีกลูก เพื่อนๆลองดูให้ดีนะ
ของคนอื่นไม่ดีของคนอื่นดีหมด
<laughs> แกงมะละกอก่อนไปก่อนปรับกับแกงมะละกอต้องใส่กุ้ง
กุ้งก็ใส่ไปหน่อยเลย
จริงแกงมะละกอต้องใส่กุ้งฝอยถึงจะอร่อย
เอาจริงๆก็ไม่หัวหรอก
ขอ ขอกุ้งสักกำนึง
เอาไปที่บิน
ไม่เอา
จริงๆก็ไม่ชอบหรอก
ออกกล้องเฉยๆแล้วแต่ความจริงอะเอาแกงมะละกอนะแกงส้มมะละกอต้องใส่กุ้งสดถึงจะอร่อย
คุณคานมันแทงปากกู
แกงเหงือกแล้วก็ปลาหมอแกงปลาหมอมีแล้ว มีปลาหมอจะ
ก็เอาไปที่เนี่ยหรือหรือเหลือเศษค่อยเอา
มีไม่เอา ช่างก่อนเหลือเศษค่ะไม่เอาจริงไปละ ได้แล้วมะละกอกระชาย ปลาได้แล้วปลาน้องชายให้ไว้ไปดีกว่า อยู่บ้านนอกอะไม่มีตังก็อยู่ได้ อยู่ ไม่มีตังก็อยู่ได้แต่มันเครียด เดี๋ยวอันนี้จะไปแกงส้มเย็นนี้มีปลาหมออยู่สี่ห้าตัวน้องชายให้มาอะไรนี้มะละกอกระชายได้ไปแล้วฟรี ฮะ
เย็นมึงก็ไปลงน้ำมูลเลยเดี๋ยวมึงจะเห็นภาพที่กูจะบ่นลงไปแล้วช้ากูก็จะขอหน่อย
เออเดี๋ยวเย็นไปด้วยเย็นขี่จักรยานไปเที่ยวไปละไปดักไอ้นี่เขาดีกว่าไปดักหากุ้งกับเขา อันนี้ติ้วติดบ้านยายพินนะบ้านยายพินจะอยู่เรียงเรียงกันไปและนี่บ้านน้องสาว บ้านยายพินมีแต่รักแท้จ้ะเห็นไหม ตื่นเช้าตื่นมาเปิดตื่นเปิดเปิดที่เปิดออกห้องออกมาก็เจอรักแท้แล้วเนี่ย รักแท้มีอยู่รอบบ้านฮะ เห็นไหมเดินมายังไม่ถึงบ้านเลยได้ปลาฟรีอีกแล้ว เอาปลาหมอสักสองสองตัวของสามตัวพอมีสามตัวแล้ว แกงมะละกอกิน อีต้นหลังบ้านนะมันแกงเนื้อมันแข็งแกงสองสามเที่ยวแล้วแกงเคี่ยวเละกับเปื่อย มะละกอ นี่ได้แล้วพอแล้ว เลยนี่อะไร โอ้โหเอาตัวชาไป หอยจุ๊บไม่เอาเดี๋ยวก่อน หอยจุ๊บต้องเย็นๆแกงเนาะ เอาถุงใส่ปลาหมอไปก่อน กระจ้อนี่ใช้ไหมเนี่ยใช้ใส่อยู่ถุงดีกว่า หาถุงก่อน สักสามตัว เขาเรียกตลกบริโภคนะเนี่ย มีสามตัวแล้วเอาหน่อยเดียวเทเอาค่ะเอาตัวชาๆไปเดี๋ยวจะไปทำเลย
ตัวใหญ่
แกงมะละกอ
หนาว
หนาวน้ำเขาโบราณเขาถึงบอกไงน้ำน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายตัวนี้ตายพอละ เนี่ยน้ำร้อนน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายถ้าหน้าหนาวว่าเราขังปลาไว้มันจะตายหมด มันหนาวจัดน้ำมันแข็ง แล้วจะต้องซื้ออะไรอีกเนี่ย นะจะต้องซื้ออะไรอีกกระชายก็ได้แล้วปลาก็ได้แล้วมะละกอก็ได้แล้วมะขามเปียกเหรอมะขามเปียกเดี๋ยวพาไปเก็บ นะ เกิดเป็นยายพินเนี่ยมันไม่ต้องใช้ตังค์นะ จริง เห็นไหมเพื่ออะไร เพื่ออะไร อัตโธ เนี่ย ถามว่ายายพินเป็นมะม่วงเป็นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ขายกันนะมันก็ แบ่งกันกินน่ะ เห็นไหมมะขามเห็นไหมเต็มต้นเลยอันนี้คือบ้านยายพินนะเรียงเรียงกัน นะ เดี๋ยวยายพินก็ทำป่าไว้แกงส้มมะละกอมีต้นหลังบ้านนะเห็นยอดไหวๆอะแต่ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่นะบางคนบอกฮอลแลนด์ฮอลแลนด์แกงไม่อร่อยไม่จริงฮอลแลนด์แกงอร่อยยายพินจะบอกเลยนี่ไม่รู้พันธุ์อะไรมันเหนียวอะ เนื้อมันเหนียวเหนียวเอาไว้กินสุกก็ไม่อร่อย ยายพินว่าจะโค่นทิ้งละเอามาตำส้มเนื้อก็ไม่กรอบแข็งกระด้าง เห็นไหม ไปเก็บมะขาม มะขามเก็บไปแล้วพอละ เห็นไหม ทีนี้มะขามเต็มต้นเลย เก็บไปเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ไปเดี๋ยวยายพินจบคลิปก่อนนะจ๊ะไปหาทำกับข้าวก่อน